พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้านะครับกรณีที่ไปพบศพสาวถูกฆ่าฝังดินและผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็คือสามีของเธอเองก็คือนายบ๊อบหลังจากเกิดเหตุก็หายตัวไปนะครับวันนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังล่าตัวกันอยู่ด้านพ่อของนายบ๊อบผู้ต้องสงสัยเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจครับกินไม่ได้นอนไม่หลับบอกว่าลูกชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสุงสิงกับใครคุณพ่อออกมาวิงวอนลูกชายเลยครับว่า อยากจะให้มาเผชิญกับความเป็นจริงถ้าไม่ได้ทำก็มาสู้แต่ถ้าทำก็อยากจะให้ยอมรับแบบลูกผู้ชายฟังคุณพ่อดูครับ
มอบตัวได้ มันจะได้ง่ายขึ้น จะได้ไม่โดนหลอกท่านมันไม่ใช่ไหมล่ะ นี้ไปมาไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่มีที่อยู่ แล้วเรารู้จะไปยังไงกัน
เขารู้จักใครทางอื่นอะไรอย่างนี้ไหมพ่อ
ไม่
มีญาติ
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านตั้งแต่แกอยู่บ้านนี้ แกก็ไม่เคยจนถึงกับใคร
อืม
ไม่ค่อยมีเพื่อน
นี่เป็นพ่อของนายบ๊อบนะครับหรือว่านายสุวรรณคุณพ่อชื่อว่าสันลีโยอายุ 63 พ่อให้สัมภาษณ์บอกว่าหลังจากลูกเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าฝังดินนางสาวดาราพรอายุ 30 ปีซึ่งเป็นภรรยาของตัวเอง ตลอดเวลาพ่อพูดถึงลูกชายก็มีสีหน้ากังวล ให้สัมภาษณ์ไปก็ถอนหายใจไปฮะ
ไม่ได้ไปเลย
พ่อของบ๊อบบอกว่าหลังจากรู้เรื่องก็ตกใจ
จะได้ไปไหม
ก็ไม่รู้
และเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากให้ลูกมอบตัวถ้าทำผิดจริงก็ต้องยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายแต่ถ้าไม่ได้ทำ
ก็ให้ระวังตัวก่อน เป็นไง เราก็ต้องเข้าใจเขา
ก็ยิ่งต้องออกมาเพื่อบอกความจริงอย่าหนีไปแบบนี้
แล้วเราก็จะ
ส่วนประเด็นว่าลูกชายหนีไปไหนไปอยู่กับใครพ่อบอกว่าปกติลูกชายไม่ค่อยมีเพื่อนไม่สุงสิงกับใครก็เลยไม่รู้ว่าลูกชายจะไปไหนที่ผ่านมาก็พาตำรวจไปตามหาตรงจุดที่คิดว่าลูกจะไปแต่ก็ไม่เจอครับ
ค่อยๆนะ
คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องไม่กล้าไปร่วมงานศพลูกสะใภ้เลยเพราะเข้าใจหัวอกคนที่สูญเสียอยากจะขอโทษแทนลูกชายตอนนี้รู้สึกทรมานใจมากครับ
ยังไม่ได้ไปเลย
พ่อ จะได้ไปไหมคะพ่อ
ก็ไม่รู้ก็ให้ระวังตัวก่อน
อืม
มันเป็นไงล่ะเขาก็สูญเสียเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจเขา
อืม
แล้วเราก็จะ ค่อยๆนะเนาะนาน
ค่ะ
เข้าใจหัวอกเขา
เหมือนกับเรายังไม่กล้าไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ยัง
ยังทำใจไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ที่เขาทำแกไม่ได้ไม่เกี่ยวกับลูกหรือ
อืม
เอากับพ่อกับแม่อะไรนะ
ค่ะ
ที่คนยังคิดไม่ได้ ยังสติยังไม่มา
เราก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนาะ
ใช่มันกระทันหันใช่ไหมล่ะ
ส่วนการติดตามตัวนายบ๊อบนะครับตำรวจก็เร่งสอบพยานบุคคลในครอบครัวทั้งฝั่งผู้ตายและครอบครัวของนายบ๊อบสอบพยานแวดล้อมทั้งญาติและคนในหมู่บ้านด้วย ส่วนนายบ๊อบย้ำว่าตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยครับเพราะหายตัวจากที่เกิดเหตุและออกจากบ้านไปโดยไม่บอกใครซึ่งเป็นจุดพิรุธสำคัญต้องพยายามตามตัวมาสอบปากคำว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่เบื้องต้นตำรวจพบว่านายบ๊อบเคยมีประวัติอาชญากรรมทั้งคดีลักทรัพย์และคดียาเสพติดมาก่อนครับ สำหรับทางคดีสันนิษฐานว่าปมสังหารอาจจะเกี่ยวพันกับปัญหาในครอบครัวเป็นหลัก และคาดว่านายบ๊อบน่าจะยังหลบหนีไปได้ไม่ไกลกำลังประสานสายสืบและเจ้าหน้าที่ล่าตัวอยู่ครับ
น่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็เคยมีปากมีเสียงแล้วก็ ลงไม้ลงมือกันบ่อยครั้ง ซึ่ง ชาวบ้านและประชาชนบริเวณนั้นเนี่ยก็ทราบอยู่นะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ
ชู้สาวนะครับ
อืม
ประเด็นเรื่องชู้สาว
เรื่องชู้สาวนี่คิดว่ามีส่วนไหมคะท่าน
เดี๋ยวตรงนี้ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันมีจากสาเหตุอื่นหรือเปล่า
ล่าสุดตำรวจขออำนาจศาลจังหวัดมหาสารคามออกหมายจับนายบ๊อบเรียบร้อยแล้วครับส่วนข้อกังวลที่ว่าบ๊อบเนี่ยจะกลัวความผิดแล้วก็คิดฆ่าตัวตายหนีความผิดไปหรือเปล่า ตำรวจคิดว่านายบ๊อบไม่น่าจะทำอย่างนั้นครับแต่เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานก็จะสามารถจับกุมตัวมาดำเนินคดีได้ครับ
ก็ออกหมายจับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคือถ้าฟัง หลายๆคนที่อยู่แวดล้อมทั้งคู่เนี่ยเขายืนยันนะฮะว่าบ๊อบเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงนะแล้วก็มีปากเสียงกับทางแพรผู้ตายอยู่เป็นประจำแล้วหนึ่งในนั้นที่ล่าสุดเราได้พูดคุยสอบถามก็คือแม่ของแพรนะฮะแม่ของผู้ตายนั่นเองนะครับเราได้คุยกับนางกอยนะครับแม่ของดาราพรหรือแพรที่ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตนะฮะแม่บอกว่าทางครอบครัวก็เชื่อเหมือนกับที่หลายๆคนเชื่อนั่นแหละว่าคนที่ลงมือก่อเหตุก็คงไม่ใช่ใครก็คือบ๊อบนั่นเองเพราะว่าอย่าลืมว่าหนึ่งคือโทรศัพท์สายสุดท้ายที่โทรเข้ามาหาลูกเนี่ยก็คือบ๊อบ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่ไปเจอแพรนะที่เรียกให้แพรไปหาที่ไหนสักแห่งอ่ะบอกว่าให้แพรมาหาหน่อยหลังจากนั้นแพรก็หายไปเลยบ๊อบก็หายไปเลยแล้วสุดท้ายมาพบว่าแพรเป็นศพเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าบ๊อบนี่แหละเป็นคนทำนะเพราะตอนสุดท้ายเนี่ยแพรยังพูดอยู่เลยว่ากำลังไปกำลังไปก็คือไปหาบ๊อบ แม่ของแพรบอกว่า ปกติแล้วถ้าไม่มีเหตุอะไรเนี่ยลูกจะกลับบ้านมาหาลูกทุกครั้งนะลูกสาวจะกลับบ้านพ่อแม่มาหาลูกเขาทุกครั้งและยิ่งมาทราบว่าข้อมูลว่าในบ๊อบเนี่ยก่อนหน้านี้ถึงขั้นไปจ้างคนไปขุดหลุมตรงที่สุดท้ายไปพบว่าแพรเป็นศพเนี่ย จ้างไว้ล่วงหน้า3วัน
อ๋อ
อันนี้ยิ่งทำให้มั่นใจว่าในบ๊อบนี่แหละคือคนทำแน่นอนฮะ
แม่เชื่อ แม่เชื่อแม่บ่ได้ไป ตามใจแม่เนาะตามความรู้สึกแม่เนาะแม่ก็มั่นใจเต็มร้อยล่ะ คันเป็นไปได้ บ๊อบก็กลับมามอบตัวซะ ไหนว่าฮักคักฮักแน่ฮักลูกสาวแม่น่ะ คือฆ่ากันได้ซั้นเดะฆ่าแล้วฝังแบบเนี้ย
เช่นเดียวกับทางญาติของแพรอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวจ๋านะครับทางจ๋าเขาก็บอกเช่นเดียวกันนะครับว่าปกติแล้วบ๊อบเนี่ยเป็นคนขี้หึงมากเป็นคนใจร้อนด้วยแล้วหลายครั้งก็ทะเลาะกับแพรเป็นประจำโดยเฉพาะเวลาที่บ๊อบเมาเนี่ยจะยิ่งมีอารมณ์รุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันถามว่าถี่ขนาดไหนจ๋าเขาบอกว่าโอ้โหสัปดาห์นึงเนี่ยอย่างน้อยต้องทะเลาะกัน 4-5 ครั้งอ่ะ ทะเลาะกันจนเพื่อนมองว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ก่อนที่แพรเขาจะหายตัวไปก็คือเย็นวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันจริงๆครับโดยจ๋าเขาเล่านะครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยแพรเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกมาจอดทักทายเธอที่บ้านก่อนบอกว่ากำลังจะพาลูกไปซื้อถุงเท้าหลังจากนั้นก็ขี่รถออกไป ผ่านไปไม่นานครับแพรโทรกลับมาหาเธอแต่ปลายสายเนี่ย พบว่าแพรเนี่ยอยู่กับนายบ๊อบเรียบร้อยแล้วและกำลังทะเลาะกันอยู่ ทะเลาะกันเรื่องอะไรจ๋าเขาบอกว่าก็เรื่องที่บ๊อบมางานเลี้ยงวันเกิดเธอแต่นางสาวแพรไม่ได้มาด้วย
อ่า
แล้วอยากจะให้บ๊อบเนี่ยกลับ
อ่า
อย่างเงี้ยก็คือตามกันไปตามกันมาแล้วต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกัน เธอก็บอกเฮ้ยถ้างั้นไปคุยกันให้เคลียร์ก่อน
อืม
อย่ามาทะเลาะกันแบบนี้ไปตกลงกันก่อนก็ให้วางสายไปแต่สุดท้ายมาพบภายหลังว่าแพรถูกฆาตกรรมเสียชีวิตในวันถัดมา
เคยเห็นเหตุการณ์ที่แบบว่าสองผัวเมียนี่เขาแบบเขาตีกันเลยบ่จ้ะ
ก็คือทะเลาะกันค่ะก็คือทะเลาะกันตามปกติถ้าบ่เมาเหล้าตอนใดก็คือสิแบบว่าชอบทะเลาะกันกับเมียจั่งซี้แหมค่ะสิเป็นแบบนั้นจั่งซี้ค่ะ
เป็นคนนิสัยใจคอแบบใดจ้ะอารมณ์ร้อน
ก็สิเป็นอารมณ์ร้อนแหมค่ะก็สิอารมณ์ร้อนยามกินเหล้าแต่ถ้าบ่กินเหล้าก็คือบ่อารมณ์ร้อนค่ะก็คุยกันตามปกติก็มาเล่นนำแล้วก็เขาก็กลับบ้านตามปกติค่ะ
เขาบอกทะเลาะกันอยู่แล้วยิ่งเมายิ่งอารมณ์รุนแรงนะสำหรับนายบ๊อบนอกจากนี้นะครับก็ยังมีน้องสาวเลยก็มีญาติคนอื่นๆเนี่ยบอกตรงกันเลยฮะบอกว่านายบ๊อบปกติเป็นคนใจร้อนมากเมาทีไรทะเลาะกับแพรเป็นประจำแต่หลายคนก็ไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
อืม ครับ